เงินบำนาญ 7,500 บาทนะครับในกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับทายาทจะได้รับเท่าไหร่นะครับอันนี้ได้รับสูงสุด 450,000 บาทนะครับแต่ จะได้รับสูงสุดนะครับหรือไม่เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขการได้รับเงินบำนาญมาก่อนหรือเปล่านะครับกี่เดือนนะเดี๋ยวเราไปฟังเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆกันจะได้รับทราบรับรู้นะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่ ท่านใดที่ญาตินะครับ เป็นผู้ประกันตนแล้วก็เสียชีวิตไปจะได้รับทราบรับรู้ว่า เงินบำนาญนะครับที่ทายาทที่เขาได้รับเนี่ยนะครับ ที่ญาติ ที่เป็นผู้ประกันตนได้รับเนี่ยนะครับ ยัง มีบำเหน็จนะครับที่ทายาทจะได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะครับลองไปดูรายละเอียดกันเงื่อนไขการรับสิทธิ์นะครับเนื่องจากกรณีเสียชีวิตนะครับถ้าเกิดยังคงเป็นผู้ประกันตนอยู่จะได้รับค่าทำศพนะครับ 50,000 บาทจ่ายให้แก่ผู้จัดการศพหรือเงินและก็เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจ่ายให้แก่บุคคลที่ผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้หรือผู้มีสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายและที่สำคัญเงินบำเหน็จชราภาพจ่ายให้ทายาทผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลอื่นที่ผู้ประกันตนทำหนังสือไว้ให้ได้รับร่วมกับทายาทผู้มีสิทธิ์นะครับ เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์นะครับค่าทำศพหรือเงินสงเคราะห์นะครับต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา33มาตรา39จะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า1เดือนภายในระยะเวลา6เดือนก่อนถึงแก่ความตายนะครับส่วนบำเหน็จ ที่เป็นมาจากเงินบำนาญนะครับได้รับแน่นอน ในกรณีประกันสังคมนะครับมีการเพิ่มเงินบำนาญชราภาพแล้วก็เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับกรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตาย3ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกนะครับประเด็นที่1เดิม ผู้รับบำนาญนะครับชราภาพถึงแก่ความตายภายใน60เดือนนับแต่เดือนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับจะจ่ายนะครับเงินบำเหน็จชราภาพให้กับทายาทนะครับ10เท่าของเงินบำนาญนะครับแต่ปรับเปลี่ยนใหม่ตอนนี้นะเป็นจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจำนวนเท่ากับจำนวนบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพ นะครับถึงแก่ความตายจนครบ60เดือนพูดง่ายๆนะครับบางคนอาจจะงงเฮ้ยมันคืออะไรพูดง่ายๆนะครับตัวอย่าง เช่นผู้ประกันตนนะครับได้รับบำนาญชราภาพเดือนละ 5,250 บาท ได้รับมาแล้ว20เดือนนะครับ ก็เอา60ตั้งลบ20เดือนที่ได้รับมาเท่ากับ40เดือนที่เหลือนะครับที่ยังไม่ได้รับทายาทผู้ประกันตนจะได้รับ40เดือนวิธีการคูณนะครับคือเอา 5,250 บาทคูณกับ40เลยเท่ากับ 210,000 บาททายาทจะได้รับเงินบำเหน็จเงินก้อนตัวนี้ไปเลยนะครับ ประเด็นที่ 2 ผู้ที่ได้รับเงินบำนาญของเดิมนะผู้ที่รับเงินบำนาญชราภาพแล้วถูกงดจ่ายเนื่องจากกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนต่อมาถึงแก่ความตายหากบุคคลนั้นได้รับเงินบำนาญชราภาพไม่เกิน60เดือนให้จ่ายบำเหน็จชราภาพจากเดิม10เท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนครั้งสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนปรับใหม่นะครับจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับจนครบ60เดือนนะครับคือเหมือนประเด็นแรกนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายประเด็นที่3ผู้รับบำนาญชราภาพอยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้บังคับรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วยังไม่ครบ60เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจนครบ60เดือนหากในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วแต่จำนวนเดือนเหลือน้อยกว่า10เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพ10เท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายเดี๋ยวเราไปดูจากตัวอย่างกันแล้วก็คำนวณกันนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้าผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญมานะครับ 7,500 บาทณตอนนี้ยังไม่มีใครได้รับเงินบำนาญจำนวนนี้นะเพราะว่า จำนวนปีที่ส่งเงินสมทบยังไม่มีใครถึงนะครับณตอนนี้จำนวนปีที่ส่งเงินสมทบประมาณ23ปีนะครับ ก็ได้ประมาณ 4,800 อะไรเงี้ยนะครับคง ยังไม่มีใครได้รับถึง 7,500 แต่อันนี้พูดก่อนนะเพราะมีโอกาสนะครับ ผู้ประกันตน ได้รับเงินบำนาญนะครับ 7,500 บาทแล้วดันเสียชีวิตโดยยังไม่ได้รับเงินบำนาญเลยทายาทจะได้รับ60เท่าเลยนะครับวิธีการคิดนะครับ 7,500 บาทคูณ60นะครับเท่ากับ 450,000 บาทเป็นเงินบำเหน็จให้กับทายาทเลย นะครับให้กับทายาทเลยเพราะฉะนั้น ประกันตนผู้ประกันสังคมนะครับหลายท่าน บอกว่าส่งไปปุ๊บ เกิดเสียชีวิตก่อนนะครับแล้ว เงินที่ส่งไปมันไม่คุ้ม ย้ำอีกครั้งหนึ่งประกันสังคมคือหลักประกันพนักงานทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่คุ้มทายาทนะครับลูกของเราที่อยู่ด้านหลังนะครับได้รับ เงินบำเหน็จ เป็นเงินก้อนนะครับ ได้แน่นอนนะครับได้รับแน่นอน นะ แล้วถ้ากรณีที่จ่ายมาแล้วล่ะในกรณีที่เราได้รับบำนาญมาแล้วสัก10เดือนสมมุตินะ 7,500 10 เดือนนะครับก็คงเหลืออยู่50เดือนนะครับ50เดือนก็เอา50คูณ 7,500 เท่ากับ 375,000 นะครับที่ ทายาทนะครับผู้ประกันตนจะได้รับ เยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันนะอ้าว เรามาดูกันบ้าง ในกรณีที่ได้รับบำนาญกี่เดือนนะครับและจะเหลือบำนาญที่จะทายาทจะได้รับกี่เดือนและเป็นเงินเท่าไหร่นี่ผมคิดมาเป็นตารางเลย นะครับ เช่น ถ้ายังไม่ได้รับเลยนะครับบำนาญจะเหลือ60เดือนทายาทจะได้รับ 450,000 บาท ได้รับบำนาญ1เดือนนะครับจะเหลือ59เดือนทายาทได้รับ 442,500 บาท ได้รับบำนาญ2เดือน จะเหลือ58เดือนทายาทจะได้รับ 435,000 บาท ได้รับ3เดือนเหลือบำนาญ57เดือนทายาทจะได้รับ 427,500 บาท ได้รับ4เดือนนะครับ เหลือบำนาญ56เดือนที่ยังไม่ได้รับจะทายาทจะได้รับ 420,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมพูดข้ามไปนะเพราะว่าตัวเลขมันเยอะ ได้รับบำนาญ8เดือนเหลือบำนาญ52เดือนนะครับทายาทจะได้รับ 309,000 บาท90,000 บาทไม่ใช่ 9,000 ได้รับบำนาญ10เดือนนะครับเหลือบำนาญ50เดือนที่ยังไม่ได้รับทายาทจะได้รับ 375,000 บาท ได้รับบำนาญ12เดือนนะครับ จะเหลือบำนาญอีก48เดือนทายาทจะได้รับ 360,000 บาทได้รับบำนาญ15เดือนนะครับเหลือบำนาญอีก45เดือนทายาทจะได้รับ 337,500 บาท ได้รับบำนาญ20เดือนเหลือบำนาญอีก40เดือนทายาทจะได้รับ 300,000 บาทนะครับ 300,000 ถ้วน ได้รับบำนาญ21เดือนมาแล้วแล้วก็เสียชีวิตทายาทจะได้ เหลือบำนาญที่ได้รับอีก36เดือนทายาทจะได้รับ 292,500 บาทนะครับข้ามมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะมาดูสไลด์สุดท้าย ได้รับ48เดือนนะครับแล้วก็เสียชีวิตจะเหลือบำนาญ12เดือนทายาทจะได้รับ 90,000 บาทมาดูประเด็นนี้ ได้รับ50เดือนนะครับเหลือบำนาญนะครับ10เดือนทายาทจะได้รับ 75,000 บาทแล้วก็หลังจากนั้นจะได้รับ 75,000 บาทตลอดเลยเพราะว่าถ้าเหลือต่ำกว่า10เดือนแล้วนะครับให้ใช้ตัวเลข10เดือนคูณไปนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่า ประกันสังคมนะครับเป็นหลักประกันพนักงานอย่างเราท่านๆอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวช่วยที่สำคัญนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเพราะมันเป็นยังไงเราทำงานในภาคเอกชนเราก็ต้องส่งประกันสังคมอยู่แล้วเพราะนั้นมันหลีกหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับในการรักษาพยาบาลอะไรต่างๆมันมีประโยชน์นะครับเพราะนั้นอย่าไปเพ่งเล็งว่ามันไม่คุ้มค่าอะไร นะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับพยายามคอมเมนต์ให้หน่อยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอเหล่านี้ออกมานะครับทุกท่านจะได้รู้จักประกันสังคมมากยิ่งขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเพราะนั้นก็ต้องรู้จักมากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ